คนที่จะมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ 30 มีอยู่ 3 ท่านครับเต็ง1ก็คือคุณพิธาเต็ง2ก็ เศรษฐาทวีสินส่วนเต็ง3คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ทีนี้ก็มาดูครับว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะสามารถ เป็นเบอร์ 1ของรัฐบาล ได้หรือไม่นั่นก็คือเป็นความสามารถของพรรคเพื่อไทยนะครับว่าเขาจะไปคุยกับใครเขาจะทำอย่างไร ก็คงจะเริ่ม กันอย่างเป็นทางการหลังวันที่ 4แล้วครับตอนนี้ก็อาจจะมีการคุยกันนะ แต่ก็ยังคุยไม่เป็นทางการหรอกเพราะมันต้องเห็นภาพก่อน นั่นคือผลคะแนนการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ผมพูดมานี้นี่ ผมก็ไม่ได้ว่าบทดาวพระศุกร์นี่ไม่ดีนะครับ และผมก็ไม่ได้บอกว่าบทอีเย็นนี่ไม่ดีนะ เพราะเป้าหมายของพรรคการเมืองแต่ละพรรค เราก็ต้องเคารพ เราต้องเคารพเจตนารมณ์ของพรรคก้าวไกลและเราต้องเคารพเจตนารมณ์และเป้าหมายของพรรคเพื่อไทย ก็เจตนารมณ์และเป้าหมาย ของพรรคเพื่อไทยเขาประกาศอย่างชัดเจน คุณอุ๊งอิ๊งประกาศตั้งแต่เปิดตัวมาเป็นผู้นำครอบครัวเพื่อไทยที่จังหวัดขอนแก่น ประกาศอย่างอหังกามมังกาว่าเราต้องได้อำนาจรัฐเพื่อเอาอำนาจรัฐไปแก้ปัญหาให้กับประชาชน นี่คุณอุ๊งอิ๊งประกาศเองนะครับที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อเดือนตุลาคม ปี 2565 ประกาศว่าต้องได้อำนาจรัฐ นั่นคือต้องเป็นรัฐบาล นี่เขามุ่งมั่น และดำรงเป้าหมาย ไม่เปลี่ยนแปลงครับพรรคเพื่อไทยยังมุ่งมั่นและดำรงจุดมุ่งหมายดำรงเป้าหมายไว้ไม่เปลี่ยนแปลงเป้า เดินหน้า เข้าสู่อำนาจรัฐเป็นรัฐบาลให้ได้ ก็ต้องเคารพเขานะครับเพราะเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลง เราเพิ่งอย่าดูหลังวันที่ 14ครับเราต้องดูนะเขามีความมุ่งมั่นมายังไงดูที่คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะเพราะคุณอุ๊งอิ๊งคือผู้นำตัวจริง ของพรรคเพื่อไทยวันนี้ มานำแทนคุณพ่อ ไอ้ที่เล่นอยู่ตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่ผู้กำหนด ท่านทั้งหลายครับ เราก็ต้องดูต่อไปครับว่าการเข้าสู่อำนาจรัฐ ของพรรคเพื่อไทยจะทำอย่างไร จะมีกลยุทธ์ กลเม็ดเด็ดพายหรือยุทธวิธีใด เดี๋ยวก็ได้เห็นครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกครับ สรุปสุดท้ายที่คุยกันวันนี้ก็คือว่า คนที่จะมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี ของประเทศไทยคนที่ 30 ต่อจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็มีอยู่3ท่านครับ เต็งหนึ่งผมยัง ให้ความมั่นใจว่าเต็งหนึ่งก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพราะ มีอยู่312เสียง และยังไม่รู้ว่าสวนี่จะเลือกให้เท่าไหร่ ยังไม่รู้ครับวันนี้ยังเต็งหนึ่งอยู่เต็งสองก็ เศรษฐาทวีสินเพราะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแม่ไม่ให้เป็นนายกแม่บอกแล้วว่า รอก่อนอีก5 ปีค่อยเป็น ส่วนเต็งสาม มาเงียบเงียบ แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ กลัวเข้าวิน คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสามคนนี้แหละครับไม่พิธาเป็นนายกก็เศรษฐาเป็นนายก ถ้าเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกก็จะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายก นี่ผมก็ ยังยืนยันอยู่นะครับว่า3ตัวเต็งยังเป็น 1พิธา 2เศรษฐา 3พลเอกประวิตร ก็ยังไม่มีคนอื่นจะมาแทรกดังนั้นก็ต้องดูครับ วันนี้ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ต้องคุยกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นผลอย่างชัดเจนในวันที่4กรกฎาคมแม่น้ำแยกสายไผ่แยกกอและเราก็จะมาจับตาดูกันว่าเส้นทางในการเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลอย่างไรหลังวันที่4กรกฎาคม